สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับวันนี้อาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ นี่เลยครับ ตัด ปลายข้าวนะครับตัดปลายข้าวให้ วัวควายได้นะครับสำหรับคนที่ทำนาแล้วก็มีหญ้าเยอะนะฮะ วันนี้ก็ ทำการตัดนะครับนี่ เพราะว่าหญ้าธรรมชาติออกเยอะมากครับ ก็ประโยชน์ที่ได้ก็คือ วัวควายครับวัวควายที่ท่านเลี้ยงครับนี่ ตัดไปให้กินได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหญ้าธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนี่ ไม่มีสารเคมีนะครับนี่นี่เห็นไหมครับ หญ้าเยอะมากครับนี่ ตรงนี้จะจะหญ้าเยอะกว่าข้าวนะฮะตัดเพื่อที่จะให้มันงอกมาแล้วก็งามครับสวยงามครับจะได้ไม่มีหญ้าธรรมชาติมา ปนนะครับตัดแบบนี้ทุกปีครับตัดแบบนี้ทุกปี นี่ครับ นี่ฮะ วันนี้โกเก๋ครับโกเก๋เป็นคนตัดนะฮะ นี่เจ้าของนาตัดเองเลยครับเมื่อกี้ผมตัดเสร็จแล้วครับนี่ ฝั่งที่ผมตัดครับนี่ นี่ อันนี้ไปกลับนะครับนี่ ไปกลับความกว้างประมาณสี่เมตรนะฮะเพราะว่าผมใช้ใบใหญ่ครับใบ สิบหกนิ้วนะฮะ ใช้ใบสิบหกนิ้วตัดนะครับ ตัดได้เร็วครับตัดได้เร็ว แล้วก็คมมากครับ อันนี้เจ้าของตัดเองอาจจะช้านะครับถ้าสำหรับผมตัดแล้วก็ ไปไวมากครับ แป๊บเดียวนะฮะ ถ้าเอาจริงๆก็แป๊บเดียวนะครับนี่ ใช้เวลาในการตัด ให้ดูบริเวณข้างๆนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็น หญ้าเนเปียครับหญ้าเนเปียไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของคน ไอ้กระท่อมข้างๆนะฮะ นี่ครับบริเวณ รอบข้างครับ แถวไหนตัดแบบนี้บ้างครับพี่น้องผมดูไปน่าจะ บางคนเขาก็ปล่อยให้กินเลยครับปล่อยให้กินก็มีนะครับสำหรับวัวนะครับแต่ควายปล่อยไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าควายเขาจะนอน เละหมดครับ สำหรับคนที่เลี้ยงวัวสามารถปล่อยให้กินได้เลยครับไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าวัวเยอะนะครับ แต่ถ้าเราตัดมันจะเสมอกันครับ มันจะได้ปริมาณเยอะด้วยฮะ ก็ลองดูนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่ปลูกข้าวแล้วเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ สำหรับผมก็ตัดทุกปีครับผม เอาวิดีโอนี้มาฝากพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้อง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจปูคนเลี้ยงควายด้วยนะครับ มีอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ